สวัสดีค่ะ พบกับช่อง อีสานแซ่บนัว วันนี้เราจะมาทำแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ ขั้นแรกก็จะใส่ ตะไคร้ ที่เราเตรียมไว้ ใบมะกรูด แล้วก็พริก พริกนี้เราโขลกใส่กระเทียม ใส่ลงไป ก็จะมาปรุงรส ชูรส เกลือนิดหน่อย ก็น้ำปลาร้า ใส่พอประมาณ ก็น้ำปลา คนให้เข้าเนื้อก่อน คนให้เข้าเนื้อก่อนนะคะ ตามด้วย หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดอง คนให้เข้ากันก่อน คนให้เข้าที่ นิ่งๆ ตั้งไฟคั่ว คั่วให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเติมน้ำใส่ อืมนิ่งๆลูก รอหม้อเดือด คั่วไก่ให้สุกก่อน ไฟกลางๆนะคะ คั่วเรื่อยๆให้เข้าเนื้อก่อน เดี๋ยวเราค่อยจะเติมน้ำลง ค่อยเติมน้ำลงนะคะ รอให้ไก่สุก มันจะได้ไม่คาว แล้วค่อยเติมน้ำลง ถ้าไก่เราเริ่มสุกแล้วค่ะ ไก่เริ่มสุกแล้วก็เติมน้ำลง คั่วให้หอมก่อนนะคะ ถ้าไก่สุก เข้าเนื้อดีแล้วก็เติมน้ำ เติมน้ำพอประมาณ เติมอีกนิดนึง
ขี้เกียจ ว่า ไม่ต้องพูด
รอให้ไก่สุกดี รอให้ไก่สุกดีก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยวาง แล้วก็ปิดแก๊ส
หินไง ก็ตกไป
ไก่เราใกล้สุกแล้วนะคะ สุกแล้วปิดแก๊สได้เลย ก็โรยต้นหอมลงไป ถ้ามีใบแมงลักก็ใส่ใบแมงลักเลยนะคะ จะได้ เพิ่มความ หอม ค่ะ ได้แล้วค่ะ แกงไก่ ใส่หน่อไม้ดองแบบบ้านๆ รสแซ่บ จัดจ้าน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ อร่อยสุดค่ะ ลองทำดู อาหารอีสานแบบบ้านๆเราค่ะ ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ